เรื่องของขโมยขโจรเหมือนกันคุณผู้ชม กว่าตำรวจเขาจะไปตามจับกุมตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ ก็ถลุงเงินที่ไปขโมยมาเนี่ยไปหลายบาทแล้วนะ คือโจรคนนี้ค่ะเขาอาศัยค่ำคืนของวันออกพรรษา ไปขโมยตู้เซฟของชาวบ้านที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วในตู้เซฟเนี่ยมีทั้งเงินมีทั้งทองคำมูลค่าเนี่ยเจ็ดล้านกว่าบาทนะ หลังจากนั้นก็เอาไปขายแล้วก็เงินไปเที่ยวเตะเตรไปหลายจังหวัดจนมุมที่จังหวัดเลยค่ะ แล้วพอไปค้นบ้านก็ยังเจอทรัพย์สินของของผู้เสียหายที่ขโมยเนี่ยเขาไปขโมยมาบางส่วน แล้วไปเจอชุดทหารคุณผู้ชม เป็นเครื่องแบบทหารติดยศร้อยเอก เจ้าตัวอ้างบอกเอาไว้ขู่ชาวบ้านเขาเฉยๆ แล้วที่ต้องไปขโมยเพราะตกงานไม่มีเงินมาใช้จ่าย คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ แต่งกายมิดชิดเลย งัดเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคาย ไปขโมยตู้เซฟใส่รถเข็นหลบหนีไป ภายในมีทั้งเงินสดมีทองรูปพรรณทองคำแท่งหลายรายการ มูลค่า เจ็ดล้านกว่าบาท เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองหนองคาย ล่าสุดพันตำรวจเอกเกษมมุทาพรผู้กำกับสืบสวนสภ.ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดหนองคายนะคะ เขาก็บอกว่าได้ทำการจับกุมผู้ก่อเหตุ ทราบชื่อคือนายพิธานอายุ สามสิบสาม ปี เจ้าหน้าที่ออกหมายจับแล้วก็ตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ ตอนนั้นเนี่ยพิธานเนี่ยนะไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จับได้เมื่อวานนี้ค่ะ คุมตัวกลับมาสอบสวนที่สภ.เมืองหนองคาย ก่อนจะคุมตัวไปตรวจค้นบ้านพักพบว่ามีการนำทรัพย์สินที่อยู่ในตู้เซฟ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณโทรศัพท์มือถือไปซุกซ่อนไว้ นอกจากนี้ยังพบชุดเครื่องแบบทหาร ยศร้อยเอกเลยนะ อยู่ภายในบ้านด้วย เครื่องแบบทหารยศร้อยเอกนายพิธานเนี่ยอ้างว่า ผมเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน ก็เลยไปหาซื้อชุดแล้วก็เครื่องแบบเอาไว้ใส่ข่มขู่คนอื่น แล้วทำไมต้องเอาไปขู่คนอื่นล่ะคะ จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนพ่อตาของนายพิธาน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผู้เสียหายประมาณ สี่ กิโลเมตร เนื่องจากนายพิธานนำตู้เซฟมาเปิดเอาทรัพย์สิน แล้วก็ทิ้งตู้เซฟลงไปในบ่อปลาภายในสวนค่ะ แล้วที่สำคัญทำการฝังทองคำส่วนหนึ่งเอาไว้ใต้ต้นไม้ภายในสวนด้วย เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปงมหาตู้เซฟจนพบ แล้วต้องไปขุดทอง ก็คือซุกซ่อนไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดออกมาคุณผู้ชมขาพอเอาไปซ่อนใต้ต้นไม้ ก็ได้ทองคำส่วนหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือทองของผู้เสียหายที่ตัวของผู้ก่อเหตุก็คือพิธานเนี่ยยังไม่เอาไปขายอีกประมาณ หกสิบ บาท ไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันงมตู้เซฟ แล้วก็ขุดทองขึ้นมาหน่อยค่ะ
ได้บ่
มาอยู่นักอยู่นักอยู่
หนักอยู่นะนี่
เย็นเย็นเย็นครับตอนนี้แล้ว ดันดันเลยก็จะ
เอาตัวนี้ไปคว้างเอาตัวนี้คว้างเอาตัวนี้นี่
จับ
ไม่ไม่สอดตัวนี้ก่อน
โอ้ได้บ่ได้บ่เอาเอาขึ้นมากันซะนะ
ดูดึงบ่ไหวดอกสอด
มันจะบาดมือเจะของนี่ระวัง
มันคว้างไปใส่เนี่ย
ห้องนี้นะครับนี่ครับห้องนู้นนี่ครับ ดึงกูดูดึงกูดู
กระเป๋าตัวนี้
กระเป๋าวะ
นี่ค่ะสภาพตู้เซฟหลังจากถูกขโมยก็ถูกเจาะเอาของด้านในตู้เซฟเนี่ยออกแล้วเอาตู้เซฟไปทิ้งลงบ่อเพื่อทำลายหลักฐานนะคะ คือก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะตู้เซฟเนี่ยมันไม่ใช่เบานะ คุณวราวิทย์ถูกไหมมันหนักมากนะคะแต่เจ้าตัวเนี่ยเอารถเข็นเนี่ย ไปขโมยของเขาแล้วก็นำขึ้นรถเข็นเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ต้องใช้ความพยายามขนาดไหน
เออโอ้โห คือคนมันเป็นคนขโมยอ่ะคุณผู้ชมมันก็ทำทุกวิถีทางแหละค่ะที่จะขโมยของชาวบ้านก็ออกมาให้ได้ นายพิธานเนี่ยให้การแบบนี้บอกว่าหลังก่อเหตุนำทองคำแท่งสองแท่งไปขายที่ร้านทองในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจากนั้นก็เข้ากรุงเทพตระเวนนำทองส่วนหนึ่งไปขายรวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนมของผู้เสียหาย แต่กระเป๋าขายไม่ได้เพราะไม่มีใบเซอร์เงินที่ได้ก็ใช้จ่ายตระเวนเที่ยวต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่ก่อนจะมาแวะเที่ยวเชียงคานที่จังหวัดเลยโอ้โห ขโมยของชาวบ้านเขาเอาทองไปขายแล้วเอาเงินไปเที่ยวทุกจังหวัดสบายใจเฉิบเลยนะคะแต่ระหว่างที่จะเข้าพักโรงแรมถูกตำรวจจับกุมตัวเอาไว้ได้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะพลตำรวจตรีพิรัตน์อุดมพิสุทธิคุณบอกว่าคดีนี้เกิดจากผู้ต้องหาเกิดความโลภในทรัพย์สินไปอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองประกอบกับตกงานไม่มีงานทำคิดสั้นค่ะก่อเหตุขโมยของย่องขึ้นบ้านผู้เสียหายไม่ใช่ครั้งเดียวนะไปมาสามครั้งแล้วคุณผู้ชมเพราะเห็นว่าบ้านผู้เสียหายมีรถยนต์หลายคัน ครั้งแรกขโมยกระเป๋าไปก่อนจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดผู้ต้องหาไม่แตะต้องทรัพย์สินอื่นนอกจากตู้เซฟเลยนะคะวันนี้ติดตามยึดของกลางได้เป็นทองรูปพรรณสามสิบบาททองคำแท่งสิบแปดบาทสร้อยทองสองเส้นพระเลี่ยมทองเนี่ยสามองค์ด้วยกันมีแหวนเพชรอีกสามวงเดี๋ยวหลังจากนี้จะสอบปากคำผู้เสียหายว่าของกลางได้คืนครบหรือไม่ต่อไปค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ขโมย ทองทรัพย์ของของผู้เสียหายมาได้นะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยครับ ต้องบอกว่า เกิดจาก ความโลภ ประกอบกับการที่ ไม่มีงานทำนะครับก็เลยมาคิดสั้นนะครับมาขึ้นขึ้นบ้านของผู้เสียหายครับวันนี้เราตามยึดทองได้ทั้งหมดคืนกลับคืนมีสร้อยทองคำหนักสามสิบบาท นะครับแล้วก็ทองคำแท่งที่เป็นยัง อีกสิบแปดบาทนะครับนอกก็จะมีสร้อยสร้อยทอง อีกสองเส้นมีพระเลี่ยมทองอีกสามองค์นะครับแล้วก็จะมีแหวนเพชรอีกสามวงนะครับซึ่งซึ่งจะได้นำคืนผู้เสียหายต่อไปหลังจากนี้เราก็จะสอบปากคำผู้เสียหายยืนยันว่าของที่ได้คืนมาเนี่ย ครบไหมอย่างไรต่างๆต่อไปเพื่อให้มีการพิสูจน์ทราบในในกระบวนการต่อไปครับ
อืมขโมยของเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาก็ตามจับกุมตัวได้อยู่ดีนั่นแหละค่ะ อย่าหาทำนะคะทำมาหากินที่สุจริตดีกว่าค่ะเพราะหนึ่งคนที่เขาถูกขโมยเขาก็เดือดร้อนตัวเองไปขโมยของเขาผิดกฎหมายถูกจับก็ต้องติดคุกอยู่ดีแหละค่ะ